สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีเล่นคำคมให้ดูนะคะว่าการเล่นคำคมเนี่ยมีวิธีการเล่นการลงเบี้ยได้อย่างไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะมารู้จักกับอุปกรณ์ในการใช้เล่นคำคมก่อนนะคะ อย่างแรกค่ะ อันนี้ค่ะเรียกว่ากระดานคำคมนะคะ อย่างที่สองค่ะเรียกว่าแป้นนะคะ แป้นเนี่ยจะมีฝั่งละหนึ่งแป้นนะคะ ไว้สำหรับจัดเรียงเบี้ยนะคะ ซึ่งแต่ละฝั่งเนี่ยก็จะได้ฝั่งละเก้าเบี้ยนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะเรียกว่าเบี้ยคำคมนะคะ ซึ่งเบี้ยเนี่ยจะมีทั้งตัวพยัญชนะและตัวสระนะคะ พยัญชนะก็มีตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก สระก็จะมีสระที่อยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง ไอ้ข้างหน้าและข้างหลังพยัญชนะนะคะ เช่นสระเอสระแอสระโอสระอะสระอาเป็นต้นนะคะ ออ่างก็คือสระอใช้แทนกันได้อยู่แล้วนะคะ อ่าทีนี้แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีสระที่อยู่ข้างล่างแล้วก็ข้างบนรวมไปถึงวรรณยุกต์ด้วยนะคะ ก็จะมีให้หยิบใช้ฟรีแบบนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการลงเนาะก่อนจะลงได้ แต่ละฝั่งก็คือต้องสุ่มหยิบเบี้ยมาฝั่งละหนึ่งเบี้ย เช่นคุณครูสุ่มหยิบได้ตัวสอเสือแปมหยิบขอไข่แบบเนี้ย ก็คืออะไรมาก่อนคะ คำตอบคือขอไข่มาก่อน แสดงว่าแปมก็ได้เริ่มหยิบเบี้ยเก้าเบี้ยก่อน สมมุติว่าหยิบเบี้ยไปได้เก้าเบี้ยแล้วอ่ะแปมก็ต้องเริ่มเป็นคนลงก่อนนะคะ โดยที่ตรงนี้ค่ะ คือจุดที่คนลงคนแรกจะต้องวางทับเบี้ยใดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเบี้ยแรกนะคะอ่ะลงเลย แปมลงคำว่า ฝอย ซึ่งตัวที่วางทับก็คือยอยักษ์เห็นไหมคะ เป็นตัวที่สามได้ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวฝอฝานะคะ ทีนี้สีชมพูมันมีความพิเศษอย่างไร ดูตรงนี้ค่ะ มองเห็นไหมคะ โอเค อ่าอันนี้นะคะ สีชมพูก็คือสองเท่าของคำวิธีการนับคะแนนนะเอ้ยเห็นตรงนี้ไหมคะ อันนี้ค่ะ คือตัวคะแนนของเบี้ยแต่ละตัวนะคะ อย่างยอยักษ์ก็มีหนึ่งคะแนนพออ่างหนึ่งคะแนนฝอฝาสี่คะแนนแบบนี้ค่ะ เรานับคะแนนคำนี้ก่อนเสร็จแล้วเราถึงมาคูณสองตรงสีชมพูนี้นะคะ ก็คือสี่ห้าหก หกคูณสองได้สิบสองคะแนนแบบนี้ค่ะ ทีนี้คุณครู เห็นแปมลงแบบนี้แล้วเนาะคุณครูว่ามันต่อคำยาวไปได้ แบบแรกค่ะ ก็คือแบบต่อยาวไปนะคะ คุณครูต่อคำว่า ทอง ก็กลายเป็นคำว่าฝอยทอง มีความหมายนะคะ เป็นหนึ่งคำหมายถึงขนมไทยชนิดหนึ่งนะคะสี เหลืองๆอ่า ตรงนี้เห็นไหมคะ เขียนว่าสามเท่าของตัวอักษร ซึ่งงองูเนี่ยคะแนนคือหนึ่ง หนึ่งสามเท่าก็ได้สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง คุณครูได้สิบสองคะแนน อันนี้เป็นที่แปมลงคิดไปแล้ว เราไม่มาคิดแล้วนะคะ คุณครูได้สิบสองคะแนน แบบต่อไปค่ะ อ่าแปมลงซิคำว่าอะไรเอ่ย อันนี้ไม่เกี่ยวนะ คำว่า แปมลงคำว่าปวด อันนี้คุณครูลงแนวนอนอยู่แล้วถูกไหมคะแปมก็ลงแนวนอนเหมือนกันแล้วแปมก็ใช้งองูของคุณครูเป็นคำว่าปงมีใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ
คุณครูก็ไม่แน่ใจ สมมติว่ามันไม่มีใช่ไหมแต่คุณครูไม่ได้ challenge แปมก็นับคะแนนได้เลยนะคะแปมได้คำว่าปวดแล้วก็ได้คำว่าปงด้วยอันนี้ค่ะ หนึ่งคูณสามได้สามปอปลาเนี่ยเราคิดสองครั้งเพราะว่ามันเป็นสองคำนะคะสามสองครั้งก็เป็นหก หกบวกสามเป็น เก้าสิบสิบเอ็ดคะแนนค่ะ อันไหนที่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่คำของเราก็หยิบออกนะคะทีนี้คุณครูลงคำว่า
ตาที่เรา
คุณครูจะลงคนละแนวนะคะ ลงเบี้ยเดียวก็ได้คุณครูลงคำว่า ป้องกันไม่ให้เขาลงง่าย คุณครูลงคำว่าชัดคุณครูใช้ดอเด็กของเขาใช่ไหมคะคุณครูได้พิเศษด้วยสามสี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามอันไหนที่ไม่ใช่คำของเราหยิบออกนะคะทีนี้แปมลง อะไรเอ่ย แนวเดียวกันอีกแล้วเป็นแนวตั้ง แปมลงคำว่า ศาสตร์แล้วก็ได้คำว่าชัดด้วยนะคะพิเศษคืออะไรพิเศษคือสองเท่าของคำเราก็นับคะแนนข้างหน้าก่อนนะสามสี่ห้าห้าคูณสองเป็นสิบแล้วก็คำนี้คิดสองครั้งใช่ไหมคะ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ทำได้สิบสี่คะแนนอันไหนที่ไม่ใช่คำของเราก็เอานะคะ ตอนนี้เราลงได้ เราเหลือคนละแนวใช่ไหมคนละแนวลงไปแล้ว
เหลือ
แบบเหลือแบบเอาออก เดี๋ยว คุณครูจะลงแบบเอาออก
ต่อที่เรา
คุณครูหาเอาไม่เจอ อ่ะหาไม่เจอไม่เป็นไรคุณครูมีฟรีนะคะอันนี้ค่ะเรียกว่าตัวฟรี
ตัวบีมา
เราให้มันแทนตัวไหนก็ได้นะคะอย่างคุณครูอยากให้มันแทน แทนออ่างได้ไหมได้เพราะว่า เพราะว่าเรามีเบี้ยออ่างอยู่ในถุงอยู่แล้วเราเอาฟรีไปแทนออ่างแต่ว่าเห็นคะแนนไหมคะคะแนนคือศูนย์เราแทนออ่างแต่เราไม่ได้คะแนนของมันแต่เราได้คูณสองของคำนะคะคุณครู เอาออกแบบตัวเดียวแบบนี้ก็ได้แต่ว่าคุณครูอยากได้เยอะกว่านั้นคุณครูก็เลยลงคำว่า ไม่ถูกค่ะ คุณครูลงคำว่าอารมณ์จิตอ่าง คุณครูลงคำว่าช่อ มองเห็นไหมคะ คุณครูลงคำว่าช่อแล้วคุณครูก็ได้คำว่าสอดด้วยนะคะคูณสองของคำคำนี้ได้หกคูณสองเป็นสิบสองคำนี้ได้ ได้สี่คูณสองเป็นแปด สิบสองบวกสี่ได้สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบแบบนี้เป็นต้นค่ะ อ่ะสำหรับการ ลงตัวอย่างการรูปแบบการลงคำคมก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะ เราจะไป ลองดูวิธีการเล่นคำคมเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง โอเค ขอบคุณมากค่ะ